เถ้าแก่เอิ้นนั่น เถ้าแก่เอิ้นไปรับโบนัส
เอ้
ไปไป
เข้าแถวแล้ววะ เข้าแถวเอาแล้ววะ
<laughs>
เถ้าแก่สิแจกโบนัสลูกน้อง นี่เถ้าแก่ เถ้าแก่กับลูกน้องอายุส่ำกัน เถ้าแก่อายุ 30 ลูกน้องอายุ 27 26 25 20 20 กว่าทั้งนั้นเลย ห่วงแต่เบียร์อยู่หั่นละ
ไม่มีมาลัย
ไกลอยู่เด้ บ้านนาควายน่ะ บ้านนาควายไกลอยู่เด้ ไกลอยู่เด้
โสด ฟังลำ
เย้
<laughs>
โอ้ย บ้านนาควายอยู่ไกลแท้เด้ ยะเมาแท้เด้
ไม่เป็นไร อยู่ไปทั่ว นาควายบ่ได้ไกลเด้อ ที่ใจคนเรา เฮ้ย มานี่ อะไร ไหมลาวบ่เพิ่นเว้า
โอ้ย คันอยากเข้ากล้องก็ไปทางหลังแน่
เลยจ้า เลยจ้า เลยจ้า
ทางนี้มันสิได้เข้าตินี่ มันกล้องหลังนี่แหม
บ่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปมาแม่
คนมันคง บ่ได้เกิดมาเพื่อ เรา ผมเลยไปของเรา ผม